เชื่อไหมครับ ปัญหาชีวิตคู่มันไม่ใช่แค่ลิ้นกับฟันครับ มันเป็นมือกับไข่ใบหนึ่ง ซึ่งมันเคยขึ้นไปถึงศาลฎีกาเลยนะครับ ไปถึงศาลสูงเลยนะครับ จากกรณี ภรรยาเนี่ย บีบไข่ผัวครับ คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับคำพิพากษาของศาลเนี่ยนะฮะคำพิพากษาศาลสูงนะครับศาลฎีกา สองสี่หกทับสองสี่แปดศูนย์ แหมเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเกือบร้อยกว่าปีที่ผ่านมานะโดยเป็นเหตุการณ์จากกรณีที่ผัวเมียเนี่ยนะครับเขาทะเลาะกันครับแล้วก็ตอนทะเลาะกันเนี่ยนะครับในสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีแอร์ไม่ได้มีอะไรพัดลมด้วยนะสมัยก่อนบางครั้งมันก็จะเป็นกลางมุ้งใช่ไหมครับผัวเมียอยู่ในมุ้งทะเลาะกันเมียก็สู้ไม่ได้ก็ไปไปบีบบีบไข่ผัว <laughs> บีบไข่ผัวนั่นแหละว่าง่ายๆบีบไปแล้วเนี่ยผัวเนี่ยก็ต่อยเข้าเบ้าหน้าไปทีนึงครับเมียเนี่ยก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีจับผัวตัวเองเนี่ยแหละครับโดยเรื่องนี้ขึ้นถึงศาลสูงนะฮะจากกรณีที่นางสะอิ่งกับนายพยุงนะครับจำเลยกับโจทก์เนี่ยนะครับเป็นสามีภรรยากันในคืนเกิดเหตุครับในมุ้งในมุ้งคืนนั้นในมุ้งหลังนั้นในคืนนั้นนะครับก็คือผัวเนี่ยนะครับกับเมียเนี่ยก็นอนอยู่ในมุ้งเดียวกันน่ะต่อมาเนี่ยเมียเนี่ยก็พูดขึ้นมาครับว่าจะไปซื้อผ้าห่มใหม่ที่นอนใหม่ก็เลยขอเงินผัวผัวไม่เห็นด้วยครับผัวไม่อยากให้ซื้อก็เลยมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นก็ตอนแรกก็ยังไม่ได้ลงไม้ลงมือหรอกครับก็พูดไปพูดมาเนี่ยนอนในมุ้งนอนในมุ้งคุยกันไปเถียงกันไปเถียงกันมาจนกระทั่งเมียเนี่ยได้ด่าได้ลำพันแช่งผัวเนี่ยต่างๆนานาผมว่าหลายๆคนก็คงโดนเนาะเมียบ่นอยู่ข้างหูหนีไม่ได้ผัวเนี่ยนะครับก็เลยตบไปที่เมียเนี่ยทีนึงเมียเนี่ยก็ใช้มือเนี่ย บีบอัณฑะผัวเนี่ยนะครับบีบเต็มที่ครับผัวเนี่ยก็เลยชกเข้าไปที่เบ้าหน้าของเมียเนี่ยเป็นรอยฟกช้ำเมียเนี่ยก็เลยมาฟ้องเนี่ยขอให้ศาลท่านเนี่ยนะครับลงโทษผัวปรากฏว่าศาลสูงนะครับเขาบอกว่าตามรูปคดีพอถือได้ว่าจำเลยผู้เป็นสามีทำการป้องกันพอสมควรแก่เหตุไม่มีโทษตามมาตราห้าสิบแห่งกฎหมายอาญาฉะนั้นปัญหาเรื่องอำนาจสามีที่ทำโทษภรรยาตามที่ศาลอุทธรณ์วินิจฉัยมานั้นจึงไม่จำเป็นต้องวินิจฉัยถึง ก็กลายเป็นว่าเมียไปบีบไข่ผัวผัวสวนไปทีศาลท่านบอกป้องกันสมควรแก่เหตุครับผัวไม่เป็นความผิดครับแต่บอกอย่างหนึ่งนะอย่าไปทำอย่างนี้กับผู้ชายที่ไหนอีก